ดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวกันนั่นวอลแห่งนาเกลืออยู่กับผมบูธดี้ซังนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวีคที่โดนบั๊กสำหรับผมเนี่ยผมก็หัวร้อนกันนะครับ เฮ้ยมันจะอะไรกันนักกันหนาตอนนี้คนใส่ทีมกันบ้านคือเป็นสายฮิวเป็นสายยื้อฮิวอย่างเดียวยื้ออย่างเดียวนะฮะ ส่วนเรามีหน้าที่ก็ตีก็ตีไปนะได้ยินกลุ่มบนนี่บ่นกันนะฮะว่า เอสฟูมินะเนี่ย มันโหดเหี้ยมจริงๆ ผมก็ยังไม่ได้นะ ผมได้แต่บิวมานะทุกคนนะ20 เมตรนะทุกคน <laughs> แต่ตอนนี้มันยังไม่พร้อมใช้งานนะผมลองเอาไปเล่นแล้ว นี่ฮะ ตอนแรกผมใช้ทีมนี้นะมันยังไม่พร้อมนะต้องรออัพถังเต็มก่อนนะมันก็ใช้ถังเยอะเหมือนแดนเลยทุกคน ผมก็เลยยังไม่พร้อมผมเน้นเกมเร็วก่อนมันจะอันตีได้เนาะ มันก็ไม่ทันกินเนาะ ไปครับผมจะพาไปดูแต่ขอดูนักบินหน่อยนะ อาจถ้าจะกระตุกกระตุกก่อนนะขออภัยนะโทรศัพท์ไม่ค่อยดีเนาะเรามีทุนก่อนเนาะ ตอนนี้คนหันมาใช้แบนชีกันเนาะ ดูดิแบนชีกันทั้งนั้นเลย เรามีหน้าที่ตีก็ต้องตีครับไปครับไม่สนใจฮะ จะบักไม่บักเรามีหน้าที่ลุยก็ต้องลุยฮะ <laughs> เขาจะจัดทีมยังไงเรามีหน้าที่ต่อยนะแต่ก็มีหัวร้อนนะทุกคนเจอสายกันบ้านนะไม่โดนใจมันก็ฮิวจนคลิปที่แล้วนะ หัวร้อนนะครับ คลิปที่แล้วผมตีอีก3 รอบ 4 รอบกว่าจะเอามันลงได้นะทุกคน ทำไมแบนชีไม่ติดด้วยวะ ให้ติดสิลูกเอ้ยนกแดงไม่ติดวะมันออก skill แล้วโอ้ย โอ้ย ทันไหมเนาะทันไหมเนาะโอ้เรียบร้อยเลย แบนชีออก skill แล้วเรียบร้อยเลยฮะ โอ้ภาพมันกระตุกกระตุกจัง ตัวฮิวก็ฮิวนะอย่าเพิ่งฮิวที่ลูกโอ้ใครฮิววะ โอ้ดูเลยเลือดเต็มหลอดแล้วโอ้ตายกูตาย <laughs> อย่าเพิ่งฮิวมันทีลูกโอ้ยเทพมังกรมาแล้ว เลือดเต็มหลอดแล้วโอ้ไม่ตายสักทีอะไรวะอย่างเงี้ยกูเน่าเลยเนี่ยตูที่จะเน่าก่อนเนี่ยดูเลยโอ้โหโดนสวนที โอ้ อ๋อซาร่านี่หว่ามันฟื้นแล้วนี่หว่า โอ้โหดูดิ ว่าแล้วไง โอ้เรียบร้อยฮะ เลือดเต็มหลอด <laughs> อยากจะร้องไห้ ภาพก็กระตุกเหลือเกินอุตส่าห์รีเครื่องแล้วนะ โอ้ จบชีวิตอนาถนี้ไม่ให้หัวร้อนได้ยังจังไหน อุตส่าห์ว่าติดใจหมดแล้วเหลือนกแดงไม่ติดนะ โอ้ แล้วทุกคนเป็นไงบ้างหัวร้อนกันหรือเปล่าครับ <laughs> สำหรับผมมันร้อนสุดๆร้อนสุดๆ อย่าไปยอมมัน คนยอมไม่ใช่ ID นี้ไม่ใช่ผมนะ10 รอบผมก็ตีมาแล้วฮะ <laughs> แต่ภาพมันกระตุกจังเลยขอโทษขออภัยนะฮะ ตุกจังมารีก็รีแล้ว มันติดใยไม่หมดนะเมื่อกี้นกแดงไม่ติดกับบัญชีนะ นกแดงมันออก skill ได้เนาะ ซาร่าก็มันติดแป๊บนึงมันก็มาฮิวแล้ว บัญชีไม่ติดแล้วไม่เป็นไรฮะแถวหลังให้ติดให้หมดก็พอลูกบัญชีไม่ติดไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวก็โดน skill ยื้อ skill stun ฆ่าซาร่าไปก่อนฮะตัวปัญหาฮะตัวฮิวปัญหาฮะ นกแดงไปแล้วฮะไม่เป็นไรครับที่เหลือฮะทั้งผักทั้งใยไปฮะไม่มีตัวฮิวแล้วมันใครฮิวอีกเนี่ยเฮ้ย <laughs> มันฮิวตัวเองเหรอเนี่ย นักบินก็ไม่ใช่นักบินฮิวมันฮิวตัวไหนฮิวอีกเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ เลือดเต็มหลอดอะไรวะงง มันก็ตายแล้วนี่หว่า พอไม่มีเจ็ดดาบย้อมมันก็ยิงไม่แรงแล้วนะฮะ ดังนั้นเราต้องให้ก๊อตอันตีก่อนนะทุกคนนะ โอ้ภาพกระตุกยิงไม่ได้เลยฮะ โดนผักโดนใยฮะ ก๊อตอันตีแล้วนะฮะตามครับทีนี้ จะแรงๆขึ้นหน่อยลูก จะตายอีกนะเนี่ยโอ้จะตายก่อนนะเนี่ย <laughs> โอ้ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลย มันกระตุกจังเลยอะรีแล้วเนี่ยอุตส่าห์รีแล้วกันกระตุก ขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ อยากได้เครื่องใหม่นะแต่ทุนยังไม่เอื้ออำนวยฮะ <laughs> โอ้ยอุตส่าห์ผมมาอัดคลิปในรถแล้วเนี่ยผมอยู่ชลบุรีมึงใกล้รถเก๋งข้างมันก็มาเปิดเพลงเสียงดังอีก อะไรกันวะ มาจอดเปิดเพลงเสียงดังอีก ไปห้าลุยแล้วไม่สนใจเนาะ แพ้ก็จะลงให้อยากให้คนเห็นนะฮะว่ามันเล่นมันไต่ขึ้นมายากนะยิ่งมีบั๊กนะ ลดเสียงหน่อยพ่อหนุ่มเอ้ย โอ้ มาจอดข้างผมพอดีเลยมันก็เปิดเพลงในปั๊มน้ำมันนะอุตส่าห์จอดปั๊มน้ำมันอัดคลิป โดนผลักไปลูกติดไปลูกอย่าเพิ่งออกมานะซาร่าต้องฆ่าซาร่าก่อนลูกตัวฮิวเนี่ย ตอดนกแดงซาร่าตอด <laughs> ตัวฮิวไปก่อนลูก จัดไปลูกจัดไปลูก จัดไปลูก ยังติด skill อยู่ฮะ ชั่ว เสียดายไม่ชนะ3ครั้งนะแพ้ไปรอบนึงเนาะ ไม่ติดใจไม่เป็นไรฮะ ต้องขอโทษขออภัยอย่างแรงฮะ โอ้เสียงรถดังเนาะดังมากเลยทุกคนได้ยินไหม นี่ฮะ ผมก็ยังเล่นสายใยสายผักก็ยังโอเคอยู่นะ ถ้าบิวผมถังเต็มหรือว่าถังใกล้เต็มเมื่อไหร่จะบันเทิงกว่านี้ผมไป test มาแล้วนะ ตัวทำ damage ผมก็กลายเป็นซาซาบี้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม